วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ สามสิบสี่ วัดบูรพาราม ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองสุรินทร์ หากถือเอาคูเมืองและกำแพงเมืองโบราณเป็นบรรทัดฐาน ก็จะมองเห็นที่ตั้งของวัดสำคัญสำคัญในเมืองสุรินทร์ได้ดังนี้ ขณะที่วัดจุมพลสุทธาวาส วัดพรหมสุรินทร์ วัดหนองบัว วัดจำปา และวัดศาลาลอย ถือได้ว่าเป็นวัดนอกตัวเมือง ตั้งอยู่ติดกับคูเมืองด้านนอก เรียงรายรอบตัวเมือง สำหรับวัดบุรพารามกับวัดกลางสองวัดนี้ ถือได้ว่าเป็นวัดที่อยู่ภายในกำแพงชั้นใน คืออยู่ในใจกลางเมืองสุรินทร์ วัดบุรพารามเป็นวัดเก่าแก่ เกิดขึ้นมาพร้อมกับตัวเมืองสุรินทร์ตั้งแต่ครั้งยังเรียกว่าเมืองปะทายสมัน หรือเมืองพไทยสมันนั่นเทียว สันนิษฐานว่าวัดบุรพารามสร้างขึ้นในสมัยกรุงธนบุรีหรือสมัยต้นรัตนโกสินทร์ มีอายุไม่ต่ำกว่าสองร้อยปีถ้าเท่ากับอายุของเมืองสุรินทร์ตามตำนานของเมืองสุรินทร์เล่าขานกันมาว่า เมื่อพระยาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางเชียงปุ่ม ได้ตำแหน่งจางวางเมืองประทายสมัน ก็เริ่มทำนุบำรุงบ้านเมือง โดยการฝึก ฟื้นใจเมือง ตามธรรมเนียมการพัฒนาบ้านเมืองของไทยที่นิยมสืบทอดกันมาแต่โบราณ คือการส่งเสริมพระศาสนาให้เจริญ ควบคู่กับการบำรุงกายเมืองหรือพัฒนาด้านวัตถุให้เจริญควบคู่ไปด้วยกัน วัดบุรพารามได้รับการปลูกสร้างขึ้นที่ใจกลางเมืองพอดี จึงเป็นวัดที่ตั้งอยู่ภายในเมือง กำแพงชั้นในของเมือง เนื่องจากวัดแห่งนี้สร้างขึ้นมานาน สภาพจึงชำรุดทรุดโทรม ทางคณะสงฆ์มณฑลนครราชสีมา มีความประสงค์ที่จะบูรณะขึ้นใหม่ และสถาปนาเป็นวัดธรรมยุตแห่งแรกในจังหวัดสุรินทร์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อหลวงปู่ดุลได้รับบัญชาจากท่านเจ้าคณะมณฑล ให้มาดูแลบูรณะวัดบุรพาราม ท่านจึงรับภาระนี้ด้วยความเต็มใจ หลวงปู่ดุลจึงงดกิจด้านการออกธุดงค์ และพำนักประจำที่วัดบุรพารามนี้ติดต่อกันตลอดมาตราบเท่าถึงวันมรณภาพของท่าน ซึ่ง ท่านอยู่ประจำที่วัดแห่งนี้รวมเวลาทั้งสิ้น ห้าสิบปี หลวงพ่อพระชี พระพุทธรูป คู่เมืองสุรินทร์ สามสิบห้า ปูชนียวัตถุสำคัญที่ถือว่า กำเนิดมาพร้อมกับวัดบุรพาราม และเป็นที่เคารพนับถือว่า เป็นของคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุรินทร์ ก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นองค์ประธานในวัด ที่เรียกขานกันทั่วไปว่าหลวงพ่อพระชี เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหน้าตากว้างสี่ศอก ประดิษฐานอยู่ในมณฑปจตุรมุขก่ออิฐถือปูน อยู่ด้านตะวันตกของพระอุโบสถปัจจุบัน สำหรับหลวงพ่อพระชี นับว่าแปลกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่สามารถสืบประวัติได้ว่าสร้างขึ้นเมื่อไหร่ และท่านผู้ใดเป็นคนปรารถนา พอถามคนแก่อายุร้อยปีก็ได้คำตอบว่า เคยถามคนอายุร้อยปีเหมือนกัน เขาก็บอกว่าเห็นองค์ท่านอยู่อย่างนี้มาแล้ว โดยสรุปก็สามารถสืบสาวไปได้แค่สองร้อยปีก็จบ และไม่ทราบว่า ผู้ใดสร้างและ สร้างเมื่อใด สันนิษฐานว่าคงจะสร้างมาพร้อมกับเมืองสุรินทร์ แล้วก็สันนิษฐานกันต่อไปว่า ทำไมจึงชื่อว่าหลวงพ่อพระชี เป็นชื่อแต่เดิมมีวอแหวนการันคือชีวะ ก็คงจะเป็นชีวิต ซึ่งอาจจะยกย่องท่านว่าเป็นเสมือนเจ้าชีวิตหรือเป็นยอดชีวิตของคนสมัยนั้นกระมัง ข้อสันนิษฐานอีกทางหนึ่งก็คือว่า อาจจะเกี่ยวกับลำน้ำชีซึ่งเป็นลำน้ำที่ไหลผ่านจังหวัดสุรินทร์ ที่ได้ชื่อนี้อาจจะได้ไม้พิเศษหรือดินพิเศษมาจากลำชี มาปั้นเป็นองค์ท่านกระมัง จึงได้ชื่ออย่างนี้ เคยมีผู้กราบเรียนถามหลวงปู่ ท่านก็ไม่ทราบประวัติของหลวงพ่อพระชีเช่นเดียวกัน ท่านว่าก็เห็นองค์ท่านอยู่อย่างนี้แหละแต่ไหนแต่ไรมาตั้งแต่เล็กจนโตมาก็ถามคนโบราณเช่นเดียวกัน เขาก็ว่าก็เห็นอยู่อย่างนี้ ถ้าย้อนนึกถึงสมัยก่อน เราต้องยอมรับว่า แถวสุรินทร์ซึ่งถือเป็นเมืองบ้านนอก มีความอัตคัดเรื่องพระพุทธรูปที่จะกราบไหว้กันเหลือเกิน เมื่อสมัยร้อยปีหรือ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่ผ่านมา หรือย้อนไปถึงสองร้อยปีก็จะเห็นว่า แถวนี้ไม่มีพระพุทธรูปสำริดหรือทองเหลือง มีเพียงพระพุทธรูปที่ทำด้วยไม้หรือดินปั้น ซึ่งก็ไม่ได้ปั้นให้ได้มีปุริสลักษณะที่แท้จริง เพียงแต่ทำขึ้นเสมือนหนึ่งว่า สมมุติให้เป็นพระพุทธรูปเท่านั้น สมัยนั้นจึงไม่มีพระพุทธรูปที่งดงามให้กราบไหว้ ด้วยเหตุนี้กระมัง คนสุรินทร์สมัยนั้นจึงไม่ค่อยสวยงาม ไม่ค่อยมีลักษณะที่ดี เพราะการสร้างพระพุทธรูป ไม่ได้พระพุทธรูปที่งาม เมื่อกราบติดอกติดใจก็ไม่ได้ลูกเต้าที่งดงามกระมัง ในสมัยนั้นแถวจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษหรือแถบอีสานใต้ ยังไม่มีพระพุทธรูปปั้นองค์ใดที่งดงาม หรือมีลักษณะที่มีอำนาจและขนาดใหญ่เท่ากับหลวงพ่อพระชีเลย โดยท่านมีขนาดใหญ่ และดูเคร่งขรึมมีอำนาจน่าเกรงขาม ชาวบ้านจึงนับถือท่านในด้านความศักดิ์สิทธิ์ แม้ทางราชการ ในสมัยที่ข้าราชการมีการทำพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาก็ต้องมาทำพิธีต่อหน้าหลวงพ่อพระชีองค์นี้เอง ด้วยความเคารพนับถือท่านในแง่ของความศักดิ์สิทธิ์ ประชาชนจึงเชื่อว่า ท่านสามารถดลบันดาลให้เขาสำเร็จประโยชน์โสติผลอย่างใดอย่างหนึ่งได้ เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองแถวสุรินทร์และบุรีรัมย์ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เมนเมต่ออันตราย โดยการเป็นเป้าหมายโจมตีทางอากาศ สมัยนั้นพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จะมีเครื่องบินวนเวียนไปทิ้งระเบิดแถวกัมพูชาและแถบสุรินทร์บุรีรัมย์ ชาวบ้านตกอกตกใจ ก็ได้แต่ไปกราบไหว้ ขอบารมีหลวงพ่อพระชีเป็นที่พึ่ง ขออย่าให้บ้านเมืองถูกระเบิดเลย หรือเครื่องบินมาแล้วก็อย่าได้มองเห็นบ้านเมือง นอกจากนี้ชาวบ้านก็มักพากันบนบานศาลกล่าวเวลาเกิดยุคเข็ญต่างๆเช่นเมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บ เมื่ออหิวาตกโรคหรือโรคฝีดาษมีการระบาด ซึ่งสมัยนั้น ถ้ามีโรคระบาดมาแต่ละชุด ผู้คนจะล้มตายจำนวนมาก พวกเขาเหล่านั้น ก็ได้หลวงพ่อพระชีเป็นที่พึ่งทางใจให้เขารู้สึกปลอดภัยหรือพ้นภัยพิบัติ คนสุรินทร์จึงนับถือท่าน โดยตลอดมา บางครั้งประชาชนก็มาบนบานศาลกล่าวให้ประสบผลสำเร็จประสบโชค ในลักษณะนี้ก็มี ซึ่งทางวัดก็ไม่ได้สนับสนุนและก็ไม่ได้ปฏิเสธในเรื่องความเชื่อถือของประชาชน ก็เพียงแต่โมทนาสาธุ ถ้าความปรารถนาของเขาประสบผลสำเร็จ และเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ากราบไหว้ได้เต็มที่ ในแง่นี้อาจกล่าวได้ว่า หลวงปู่ดุลย์อตุโล ก็ได้อาศัยบารมีหลวงพ่อพระชีในการพัฒนาวัดบุรพารามให้เจริญรุ่งเรืองสูตรหนึ่งด้วย กล่าวคือเมื่อชาวบ้านพากันเคารพนับถือหลวงพ่อพระชีเป็นอันมาก ก็เป็นการสะดวกต่อหลวงปู่ของเรา ที่จะบูรณวัดให้เจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างพระอุโบสถให้สำเร็จซึ่งนับเป็นเรื่องที่ลำบากยากยิ่งในสมัยนั้น ปักหลักอยู่ที่วัดบุรพาราม สามสิบหก เมื่อหลวงปู่ดุลย์อตุโลได้รับบัญชาจากคณะสงฆ์มณฑลนครราชสีมา ให้มาพัฒนาวัดบุรพารามแล้ว ท่านก็มุ่งตรงไปยังจังหวัดสุรินทร์เพื่อปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายทันที กิจการด้านพระศาสนาที่รอรับหลวงปู่นับว่าเป็นภารกิจที่หนักมาก เพราะจะต้องริเริ่มทุกด้าน ทั้งการศึกษาด้านปริยัติและด้านปฏิบัติด้านการก่อสร้างและการเผยแผ่สู่ประชาชน ซึ่งในขณะนั้นต้องยอมรับว่ายังล้าหลังในทุกๆด้านอย่างมากทีเดียว ดังนั้น เมื่อหลวงปู่ดุลตัดสินใจว่าจะปักหลักอยู่ที่วัดบุรพารามนี้แล้ว จึงต้องเริ่มงานด้านพระศาสนาทุกอย่าง ตั้งแต่จัดการศึกษาด้านพระปริยัติธรรม การเผยแผ่ด้านการปฏิบัติฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน ทั้งสองด้านจะต้องพัฒนาไปด้วยกัน ถ้าย้อนระลึกถึงอดีตจะเห็นว่าการกลับมาสุรินทร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของท่าน ในรอบแรก เมื่อท่านมาสุรินทร์ในครั้งนั้น ท่านได้เริ่มแนะนำเฉพาะด้านปฏิบัติกรรมฐานอย่างเดียว เพราะท่านเดินทางมาแบบพระธุดงค์ เป็นการเผยแผ่ในระหว่างผู้ปฏิบัติและผู้สนใจในวงที่ไม่กว้างนัก รวมทั้งเผยแผ่ในระหว่างสหธรรมิก ที่เป็นพระสงฆ์ด้วยกัน การเผยแผ่ในครั้งนั้นล้วนแต่เป็นเรื่องพระกรรมฐาน การมาสุรินทร์ในครั้งที่สองนี้ เป็นด้วยบัญชาของคณะสงฆ์ให้ท่านมาปักหลักอยู่จริงๆเน้นการศึกษาทั้งด้านปริยัติและการปฏิบัติ ท่านจึงต้องเริ่มงานทั้งสองด้านนี้อย่างจริงจังต่อไป ความจริงแล้วการศึกษาและการปฏิบัติด้านพระศาสนาในสมัยนู้น เป็นเพียงการทำสืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยบรรพกาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งแถบจังหวัดสุรินทร์นั้นเป็นพื้นเมืองที่อยู่ใกล้เคียงกับประเทศกัมพูชามากที่สุด แต่ละแถบแต่ละถิ่นของสุรินทร์มักจะมีภาษาพื้นเมืองเป็นภาษาเขมร แต่อีสานทางเหนือเช่นอุดรธานีขอนแก่น อุบลราชธานีจะถนัดไปทางภาษาลาว แม้ตัวอักขระพยัญชนะที่ใช้ในการเรียนการเทศการสวด ก็ยังมีภาษาธรรมหรืออักษรของประเทศลาวอยู่ ทางแถบอีสานใต้เช่นสุรินทร์บุรีรัมย์ และบางส่วนของศรีสะเกษนั้น แน่นอนจะต้องมีความโน้มเอียงทางด้านภาษาขนบธรรมเนียม ไปทางเขมรอยู่มาก การเขียนก็นิยมใช้อักษรขอมไม่ว่าจะใช้ในการเทศการสวดหรือพิธีกรรมต่างๆตามประเพณี ก็ยังนิยมใช้อักษรขอมอยู่ พระจะเทศตามคัมภีร์และคัมภีร์เหล่านั้นก็เป็นภาษาขอม เมื่อเริ่มมีการศึกษาด้านพระปริยัติขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรนักธรรมชั้นตรี บาลีศึกษาก็เริ่มใช้อักษรไทยและภาษาไทยมากขึ้น จึงกล่าวได้ว่า ในสมัยของหลวงปู่นี้เองเป็นสมัยเริ่มแรกของการศึกษาด้านพระปริยัติธรรม ซึ่งเป็นการศึกษายุคใหม่ใช้วิธีใหม่ หลวงปู่จึงต้องรับภาระนี้อย่างเต็มที่ ส่งเสริมทั้งปริยัติและปฏิบัติ สามสิบเจ็ด ปฏิปทาของหลวงปู่นั้นแม้จะรับภาระด้านการบริหารในฐานะที่เป็นเจ้าอาวาส เป็นพระอุปัชฌาย์ เป็นพระอาจารย์สอนเป็นเจ้าคณะอำเภอและเจ้าคณะจังหวัดในภายหลัง หน้าที่ต่างๆเหล่านี้ยอมรับอย่างเต็มกำลัง ในขณะเดียวกัน ปฏิปทาทางคุณธรรมหรือข้อปฏิบัติที่ท่านเคยศึกษามาในทางกรรมฐานทางธุดงค์ ท่านก็ยึดแนวทางนี้เป็นหลักสำคัญอยู่ ท่านยังปฏิบัติสม่ำเสมอ ทั้งที่เป็นส่วนตัวของท่าน ขณะเดียวกันก็แบ่งเวลาสอนพระภิกษุสามเณร และประชาชนที่สนใจเป็นประจำเสมอมา ในช่วงกลางๆชีวิตในระหว่างที่หลวงปู่มาอยู่ที่สุรินทร์นั้น ท่านจะมีการสมาคมไปทางครูบาอาจารย์ฝ่ายกรรมฐาน มีความร่วมมือการติดต่อการไปมาหาสู่เยี่ยมเยียน รวมทั้งส่งพระเณรไปศึกษาหาความรู้จากครูบาอาจารย์ต่างๆด้วย ที่วัดบุรพารามมีพระภิกษุและสามเณรจำนวนมาก องค์ไหนที่สนใจศึกษาทางฝ่ายปริยัติ นอกจากจะเรียนเบื้องต้นในวัดบุรพารามแล้ว ก็ส่งมาเรียนต่อที่กรุงเทพในระดับสูงต่อไป สำหรับบางรูปที่สนใจในการประพฤติปฏิบัติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป นั่นคือองค์ไหนสนใจในการธุดงคกรรมฐานอย่างแท้จริง หลังจากหลวงปู่ให้การฝึกอบรมโดยองค์ท่านเองแล้ว ท่านก็จะส่งองค์ที่สนใจไปอยู่กับพระอาจารย์ฟั่นบ้าง ที่พระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาดอุดรธานีบ้าง นี่คือภาระหน้าที่ด้านการศึกษาที่หลวงปู่ทำ ในระหว่างมาพำนักที่วัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ จนกระทั่งการศึกษาพระศาสนาทั้งสองด้านมีความก้าวหน้า เป็นปึกแผ่นมั่นคงมาตราบเท่าทุกวันนี้ ก็เป็นผลงานการวางรากฐานของหลวงปู่นั่นเอง นอกจากภารกิจในด้านการศึกษาแล้ว ด้านพิธีการปฏิบัติต่างๆในจังหวัดสุรินทร์ในสมัยนั้น ก็ยังไม่มีแบบแผนอะไร แทบกล่าวได้ว่ายังไม่มีอะไรเลย เป็นต้นว่าพิธีในวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชา การตักบาตรเทโวเป็นต้น คณะสงฆ์ในสมัยนั้นก็ได้ริเริ่มจัดให้มีขึ้น และกำหนดแบบอย่างในการปฏิบัติ เช่น พิธีเวียนเทียนในวันสำคัญศาสนพิธีต่างๆก็เพิ่งจะมีการฟื้นฟู มีการจัดทำเป็นพิธีการในสมัยหลวงปู่นั่นเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้ คือวิธีการที่หลวงปู่มาเผยแผ่ หรือเปิดกรุแห่งการศึกษาทั้งทางปริยัติปฏิบัติและแบบอย่างศาสนพิธีให้แก่จังหวัดสุรินทร์ในยุคนั้น และสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ นับว่าเป็นมรดกธรรม ที่เกิดจากการริเริ่มของหลวงปู่ดลอตุโลนี่เอง